โจทย์ในชีวิตก็คืออะไรที่กำลังแบบเป็นที่นิยมและกำลังเป็นที่ต้องการในตลาดหรือใดๆพี่ๆมีคำแนะนำว่าอย่างไรจากประสบการณ์พี่ๆที่เจอที่คุยกับน้องๆมาช่วงนี้เด็กไทยที่มาปรึกษา GoUni เขานิยมเรียนอะไรกันคะ
ก็น่าจะเป็นแนว Business Analytics ค่ะ แล้วก็เป็น
อืม
Digital Marketing ประมาณนี้ที่แบบเกี่ยวกับแนว IT นิดๆผสมอยู่ด้วย ไม่ก็เป็น Management Information System
Business Analytics ก็เหมือนกับมหาลัยเขาก็เปิดคอร์สนี้กันเยอะขึ้น จากแต่ก่อนที่ไม่เคยเปิดก็แบบโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
ใช่
ต้องหลายแห่ง
อืม
ซึ่งคนที่จะเรียนทางด้านนี้ได้ก็อาจจะต้องมีอาจบางที่นะเขาอาจจะขอ background ทางด้านคอมพิวเตอร์นิดหน่อย
ใช่ค่ะ ต้องมีพื้นฐาน coding นิดนึง
คือ ใช่ ต้องรู้เกี่ยวกับ coding นิดนึงอะไรประมาณนั้น
อืม แล้วมีที่ที่ต้องแบบไม่มีก็ได้ไหมคะ
มี
อันนี้ปตรีเหรอครับ
มี ปอโทครับปอโท
อ๋อโอเค
อืมอ๋อถ้าเกิดว่าเป็นปอตรีใช่ไหม ปอตรีก็ค่อนข้างหลากหลายเนอะจริงๆคนที่อยากเรียน
พี่รู้สึกว่า psychology อะฮิต
R ก็เยอะ
เด็กไทยที่อังกฤษ
อ่า psychology
ฮิต psychology กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเท่าที่เจอนะคะ
คือคณะ
ก็คืออยู่เด็กจะค่อน
จิตวิทยา
จิตวิทยาใช่เป็นแบบสาย psychology อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออใช่พี่ก็มองเหมือนกันว่ารู้สึกว่าสายพวก Com Sci หรือ IT ใน IT ในลักษณะที่เป็นแบบ business analytics หรืออะไรเงี้ยกำลังก็ค่อนข้างมาน้องกวางเขาได้ทุนไปเรียนที่
กำลังมาแรง
Aston แล้วเขาก็เรียนเนี่ยแหละ business analytics อะไรอย่างเงี้ยเสร็จสุดท้ายแล้วน้องกวางเนี่ยก็ เรียนจบปโทปุ๊บแล้วก็ใช้ career service ของ GoUni ที่ลอนดอนแล้วน้องก็ได้ฝึกงานใช่ป่ะฝึกงานก็ด้าน business analytics คือแบบน้องก็ได้งานจริงๆได้ฝึกงานที่นี่จริงๆเพราะว่ามันกำลังเป็นสายที่นิยมแล้วก็คนก็อยากได้แล้วมันค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกำลังมานะแล้วสรุปน้องมาฝึกงานตรงไหนรู้ป่ะฝั่งตรงข้ามออฟฟิศ GoUni ที่ลอนดอน สรุปว่าอ้าวน้องได้งานจ้าอ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามออฟฟิศ
ไกลกันเลย
GoUni ที่ลอนดอนก็เลยตอนนั้นไปกินข้าวเที่ยงกับน้องกันแต่ตอนนี้ตอนนั้นเป็นน้องเป็นฝึกงานน้องฝึกงานตรงนั้นเสร็จแล้วพอฝึกเสร็จน้องเปลี่ยนน้องไปได้งานประจำอยู่ที่โรงพยาบาล เออเป็น business analytics ให้กับโรงพยาบาลมันต้องคุยอย่างน้องไนซ์นะที่นี่ที่ถามว่าเออมีอารมณ์เหมือนคณะนิเทศไหมอย่างเงี้ยอะมีค่ะคือคำตอบของกวางคือมีค่ะแต่มันก็ต้องถามอีกว่าหนูมองนิเทศเป็นลักษณะไหนถูกไหมเป็นนิเทศในลักษณะวางแผน strategy หรือเปล่าเป็นนิเทศในลักษณะ branding หรือเปล่าเป็นนิเทศในลักษณะ production หรือ media หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาคุยกันซึ่งมีหมดแหละค่ะเพียงแต่ว่าเราสนใจด้านไหนอะไรแบบเนี้ยคือเป็นความ
อืม
Amazing ของ education ที่อังกฤษที่แบบเออเขาก็มีคนที่ค่อนข้างแบบมีสาขาที่หลากหลายแล้วทำให้เราได้ศึกษาในด้านนั้นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยภาษาศาสตร์แต่วิชาเรียนก็คือ
ที่ อืม
Harry Potter อะ Harry Potter Studies
อืม
เออก็คือเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับแบบ literature เรียนเกี่ยวกับวรรณกรรมแล้วก็เรียนศึกษา
อืม
Harry Potter คือมันมีแบบ จิบๆยิบย่อยเยอะใช่คือที่พีทแบบอยากย้ำอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าบางทีอะ
เยอะเยอะ อืม
title วิชาเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไร title วิชาเหมือนกันแต่เนื้อข้างในอะไม่เหมือนกัน
เออ เนื้อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
management ทุกมหาลัยมี MSc Management อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าเนื้อข้างในไม่เหมือนกัน วิชาเรียนไม่ค่อยเหมือนกัน บางทีเห็นเลยว่าบางที่มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบางที่ขอ IELTS เยอะกว่าบางที่ ทำไมบางที่ขอ IELTS น้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลักสูตรวิชาเขาบางที่อาจจะไม่ได้เน้นการอ่านเขียนเยอะ อาจจะเน้นคำนวณมากกว่า เพราะฉะนั้นก็IELTS อาจจะไม่ได้มีความสำคัญในคอร์สเรียนแบบนั้นของเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นคือแต่ละที่มันแบบต่อให้ title degree เหมือนกัน ก็อาจจะแบบเนื้อข้างในก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
นิเทศมาหรือว่าสายภาษามาไปเรียน business ยากไหมคะหนูไม่เก่งเลขค่ะ
อา
<chuckles>
พีทว่า
เออ work อยู่
<laughs>
พีทว่าไม่ง่าย เออต้องพูดกันตรงๆว่าพีทว่าไม่ง่ายเพราะคือถ้าเราเทียบตัวเราที่เรียนนิเทศมากับคนที่เรียนจบ Econ มาแล้วมาเรียน Management เหมือนกันน่ะแน่นอนคนที่เรียน Econ เขามี background ความเข้าใจในเขาเรียกว่าอะไร business environment มากกว่าเรา เขาจะ get มากกว่าว่าอะไรคือเครดิตอะไรคือ debit term ซึ่งแบบเราผู้เรียนนิเทศมาไม่เคยเจอมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เขาจะมีความเข้าใจตรงนั้นมากกว่าที่แบบ kick start ได้เร็วกว่าเรา แต่ถามว่ามัน too difficult to catch up ไหม ไม่ เพราะว่าพีทว่ามันอยู่ที่ความตั้งใจของแต่ละคน คือเราแบบมันไม่ยากเกิน แต่ว่าก็ต้องทำงานหนักก็ต้องตั้งใจเรียน คือคนที่เขาเรียนจบตรงสายมาเขาอาจจะแบบพยายามแค่เขาอาจจะมีความพยายามแค่นี้แต่เราอาจจะต้องเท่าเนี้ย เออเพื่อที่เราจะได้ catch up ไปอยู่ใน level เดียวกัน แต่ว่าอย่างคณะพีทอะเขาบอกเลยว่าเขา prefer คนอย่างมหาลัยพีทพี่เรียนที่ Imperial เนาะก็มหาลัยพีทอะเขาบอกเลยว่าค่อนข้าง prefer คนที่มาจากสายอื่น เพราะเขาชอบความ diverse เขาชอบความที่เฮ้ยนิเทศเราก็จะมีมุมมองแบบนิเทศที่เอามาใส่ในการ management คนที่จบ law มาเขาก็จะมีมุมมองของ law ที่เอามาใส่กลุ่มพีทที่ทำงานอ่ะก็จะมีแบบพีทเป็นจบนิเทศใช่ป่ะมีคนจบวิศวะ มีคนหนึงจบ econ จบรัฐศาสตร์แล้วก็มีคนจบ law 5 คน แล้วก็เนี่ยนิเทศก็คือ
ไอเดียเลย
ไอเดียอื
<chuckles> ไอเดียหลาก
ม
ซึ่งแบบ
หลายมาก
รู้เรื่องเลยอ่ะพอตอนที่เรียน accounting เนี่ยสมมุติเป็นวิชาเลขจ๋าๆโอ้โห พี่วิศวะคนนั้นก็คือ take the lead ไปเลยจ้ะแม่ <laughs> ในขณะที่พอเรียน marketing ทุกคนคือใบทุกคนคือแบบอะไร branding มันทำไมไม่ get คือคนวิศวะไม่ get จริงๆว่า brand value คืออะไร อะไรคือ intangible value อะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นคือมันเป็นการ input ที่เรามาแลกกัน ยังไงก็ได้ คือพี่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะสังคมการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศที่อังกฤษอ่ะมันดีตรงที่ว่าทุกคนค่อนข้าง respect กัน as a person อ่ะมันไม่มีใครมาแบบเธอแก่กว่าเราต้องเคารพเธอเธอเด็กกว่าฉันจะแบบดูถูกเธอคือมันไม่ค่อยมีตรงนั้นพี่รู้สึกว่าทุกคนก็ค่อนข้างแบบมันอยู่ที่แบบอยู่ที่ของของเราเลยจริงๆอะว่าเรามีไป offer กันมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่ใช่แค่เรียนปริญญานะแต่เรียนภาษาก็เหมือนกันเพราะหลายคนจะชอบเข้าใจว่าเรียนภาษาอังกฤษก็คือจะต้องเด็กๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือไม่ even ว่าอยู่แบบ30 40เงี้ยไปเรียนได้ทั้งนั้นเพราะสุดท้ายเราทุกคนก็คือไปเพื่อหาความรู้อะมันไม่เกี่ยวเลยว่าอยู่จะอายุเท่าไหร่ เขาอายุไม่ใช่ factor ขนาดนั้นในห้องเรียนคิดว่านะส่วนด้านฟิล์มที่เป็นปโทมีแนะนำไหมคะอันนี้เราขอแบ่งคำถามเป็นครึ่งหนึ่ง <chuckles> ว่าระยะสั้นกับปโท ปโทล่ะคะ
เนี่ย พี่ก็จะมีคำถามกับ film production film history film studies
อ่า
อืม specific ม
ใช่
<laughs> อยากเอาอันไหน
าก
คำตอบคือมาคุยกัน
คือมันไม่เหมือนไทยอะเนาะไทยฟิล์มก็
ใช่
มาเจอกัน
ฟิล์ม
ใช่ใช่ก็ที่ตอนแรกเราคุยกันเนาะพีชว่าที่นู่นสาขามันเยอะมากเออดังนั้น
อืม
ใช่
ต้องมานั่งคุยว่าแบบเออจะเอาแบบไหน
มาคุยกันได้แล้วคือที่สำคัญคือเราปรึกษาฟรี ฟรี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 
เสียงดังมาก
เดินทางง่ายด้วย
ใช
เพราะ
่
อืม
ฉะนั้นนะคะปรึกษาฟรีกับพี่ๆได้ทั้งทางแบบ Facebook LINE หรืออะไรก็ตามได้เลยเนาะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ
ออนไลน์
สนใจเรียนปริญญาตรีด้านออกแบบแอนิเมชันค่ะมีที่ไหนที่แนะนำบ้างไหมคะที่ค่าเทอมไม่แพงอันนี้ specific
แอนิเมชันใช่ไหม ถ้าเอาให้นึกออกตอนนี้เลยก็อย่างบอลมัดก็โอเค
วันใหม่
เตรียมพวก portfolio ไว้เผื่อ
ใช
เพ่ราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเรียน foundation เนี่ยเขาก็ขอ port เหมือนกันนะ
อืม
อืมคือน้องต้องแบบว่าเตรียมพวกแบบงานศิลปะที่น้องทำมาตั้งแต่ตอนช่วงแบบมปลายอย่างเงี้ยเตรียมมาด้วยแต่ว่าเรื่อง
อืม
port เนี่ยยังไงก็ทางเราช่วยดูให้ได้ อืม
อา
แต่มีคนแนะนำด้วยคิงสตันก็มี
อา
นะคะ
คิงสตันถ้าเกิดว่าเป็นโซนที่คิงสตันอยู่ก็ไม่ได้แบบแพงไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ
MBA กับ MSc ต่างกันอย่างไร เพราะว่าบางมหาลัยก็มี
อืม
MSc เอออย่างที่พีทบอกเมื่อกี้ MSc Management บางที่ก็มี MSc International Business Management แต่ก็แบบเอ๊ะแล้ว MBA ต่างกันยังไง คือเด็กไทยหลายคนไม่รู้จัก MSc ด้วย เห็นหัวข้อแล้วก็แบบอุ๊คืออะไร ชื่อเต็มคือ Masters of Science แปลว่าหนูจะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าคะ MSc มันคือ Masters of Science คือในแง่ที่ว่าเป็นเราเรียนรู้ศาสตร์ของการบริหาร
อืม
อย่างเงี้ย
อ่า
MSc in Finance ก็คือเราเรียนรู้ศาสตร์ของการทำ Finance ซึ่ง MSc กับ MBA ต่างกันยังไงคะพี่ๆ
อืมอ่ะคุณเมย์ตอบ
อ่ะก็หลักๆเลยนะคะก็เป็นเรื่องของ requirement ด้วยว่า MBA เนี่ยสำหรับน้องๆที่มีประสบการณ์การทำงานอย่างน้อยประมาณ3ปีหรือบางที่อาจจะมี1ปีหรือบางที่ไม่มีประสบการณ์ก็เรียนได้อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าต้อง consult เป็นแต่ละเคสไปเนาะแล้วก็ตัว MSc เนี่ยค่ะก็ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์การทำงานก็ได้แล้ว
อืม
คือจบใหม่แบบเพิ่งจบเลยก็สามารถไปเรียนได้ครับอืม
ก็ ใช่
อืม
แล้วเรื่องของการเรียนเนี่ยตัว MBA อ่ะจะเน้นพวก case study ด้วย
ใช่
แบบว่าเหมือนมา discuss กันอันนี้คือสาเหตุว่าทำไมเขาถึง require ว่าน้องควรจะมีประสบการณ์การทำงานมาก่อน แล้วก็จะได้มีเนื้อหามีอะไรมา discuss กันด้วย
มีประสบการณ์มานั่งคุยกัน
คิดว่ามันเป็นเรื่องของใช่ ผู้เรียนในคลาสนะครับคือถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานมาแล้วอ่ะบางครั้งเวลาที่เราเรียน topic อะไรก็ตามอะ มันเหมือนมันจะนึกออกว่าตอนนั้นที่เราทำงานเนี่ยเราเคยใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบไหน
อืม
ขณะที่น้องที่เพิ่งจบใหม่เขาไม่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเขาอาจจะอ้างอิงจากทฤษฎีเป็นหลัก
อืม
อืม
อืม ที่ว่านี้
ก็เลยอาจจะเหมาะกับ MSc มากกว่า
ข้อแตกต่าง
ใช
ใช่
ถูกไหมคะ
่
ใช่
นะเพราะว่า
อืม
MBA ก็คือ Masters ใน Business Administration จริงๆก็คือเหมือนเป็นแบบปริญญาโทที่มันด้านการบริหารเนาะซึ่ง MSc in Management ก็คือปริญญาโทด้านการบริหารเหมือนกันแต่ว่าลักษณะการเรียนแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็เลย requirement ในการเข้าไปเรียนได้เนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างกัน อ่ะเอาอันนี้ก่อนสมมุติว่าเราอยากจะเรียนต่อ MBA ด้านการเงินหรืออาจจะด้านอื่นแต่ไม่ได้จบตรงสายมาไม่มีประสบการณ์ทำงานมาจะมีปัญหาตอนเรียนหรือสอบเข้าไหมคะ อันนี้เหมือนเรา address กันกว้างๆไปแล้วเนาะว่าแบบในการจบไม่ตรงสายหรือไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานมาสามารถไหม
อืม
ก็คือสามารถแล้วแต่มหาวิทยาลัย
สามารถอืม
นะคะแต่สามารถยื่นได้ไม่มีปัญหาคือ MBA ด้านการเงินก็คือ MBA ที่แบบ specialize in finance อะไรอย่างงี้เนาะซึ่งบางที่เขาก็ไม่ได้ขอตรงสายบางที่เขาก็ เหมือนมีนักเรียนเราก็จบแบบวิศวะมาก็ไปเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือบางที่บางมหาลัยก็ไม่ได้จำเป็นต้องตรงสายนะคะมีปัญหาตอนสอบเข้าไหมก็ถ้าเกิด fit condition ของมหาวิทยาลัยนั้นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการสอบเข้าหรืออะไรแต่มีปัญหาตอนเรียนไหม ก็
อืม
อาจจะ
อาจจะต้อง work harder อาจจะต้อง
ค่ะ
ใช่
work harder นั่นแหละเนาะอย่างน้องคนนั้นที่จบวิศวะแล้วก็มาต่อ MBA Finance เขาก็อาจจะโอเคหน่อยเพราะว่าอาจจะเจอวิชาที่เป็นตัวเลขมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่เคยแตะตัวเลขเลยแล้วเราจะมาเรียนต่อ MBA Finance เราก็อาจจะแบบต้องเตรียมใจ ว่าเราจะต้อง work harder เนาะแต่ถามว่าได้ไหมมันได้คือพี่มีนักเรียนหลายคนมากที่แบบจบไม่ได้ตรงสายแล้วก็มาต่อแบบเหมือนด้าน Finance เงี้ยคือบางทีอาจจะไม่ใช่ MBA Finance ก็ได้บางทีอาจจะเป็น MSc Finance ก็ได้เหมือนอย่างที่เราคุยก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยไหนเด่นด้านวิศวะบ้างคะ
อ่า
โอ้เพียบเลย
อืม
มหาลัยที่พีชจบอะเด่นวิศวะ
<chuckles> ใช่
<laughs> เออมัน
Imperial College ไหมคะทุกคนมาค่ะ <chuckles> คืออย่างนี้ทุกคนอย่างที่บอกคือจริงๆมหาวิทยาลัยที่เด่นด้านเนี้ยก็มีแล้วก็มีเยอะเพียงแต่ว่าที่ไหนที่มันจะฟิตกันกับเกรดของเราก็คืออีกเรื่องนึง
อืม
เนาะอย่าง
อืม
Imperial อย่างเงี้ยก็เด่นด้านวิศวะจริงแล้วก็ดีจริงแต่ว่าคือเกรดก็ต้องแบบ ก็ต้องปั๊ว
<chuckles>
ก็ต้องปั๊วอยู่ประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเข้าได้เป็นต้นนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นวิศวะเนี่ย
มีหลายที่จริงๆ Southampton ก็ดีนะด้านวิศวะ
ดี ใช่
ค่ะ
ใช่
ก็คือต้องมากางกันดูเนาะว่า
คนที่
background เกรดประมาณเท่าไหร่แนะนำที่ไหนอย่างเงี้ยถ้าพิมพ์มาประมาณเนี้ยก็คือ ก็จะปั๊ว
พักแล้วนะคะ
ใช่ค่าเดินทางอะไรพวกนี้รวมหมดแล้วไม่รวมพวกช้อปปิ้ง
อืมคร่าวๆแต่ไม่รวมช้อปปิ้งนะ <laughs>
ถ้าเกิดว่าจะไปซื้อชาแนลเงี้ยพี่
ไม่รวม
เออ
ไม่รวมให้นะ
<chuckles> จากคุณนโมนะคะ คุณนโมถามว่ามีเกี่ยวกับ Food Science ไหมคะ มีมหาวิทยาลัยอะไรบ้าง
มีครับ Food Sci มี
มี
อ่า Nottingham Surrey Reading
อืม
Leeds อะไรพวกเนี้ยมีหมดเลย อืม
เนาะ ก็แต่ก็อย่างที่บอกว่าอะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือมีสอนค่ะขั้นตอนต่อไปคือมาดูเกรดกันค่ะว่าเหมาะกับเราหรือไม่นะคะถามว่ามีไหมพีทบอกเลยว่ามีหมดคณะพยาบาลค่ะพยาบาลปโทมีที่ไหนเป็นที่นิยมบ้างไหมคะ Nursing ด้านไหนอีกก่อน
<laughs> ใช่ ใช่ นี่
แบบด้วย
อืม
คือหลักๆมันก็จะมีสำหรับบางมหาวิทยาลัยที่ require คนที่มีประสบการณ์การทำงานแล้ว แล้วก็บางมหาวิทยาลัยคือน้องจะต้องจบที่อังกฤษมาโดยตรง แต่บางมหาวิทยาลัยเขาก็เป็นเหมือนคล้ายๆ conversion course ก็คือน้อง สามารถที่จะเรียนได้โดยที่ถ้าน้องไม่ได้จบ
ฮาร์เชียร์
แต่มันค่อนข้างต้อง specific ถูกเปล่าคะว่าแบบมันเป็น nursing ในด้านไหน
ก็เป็น
adult nursing หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่
คือที่ GoUni ก็จะมีพี่คนหนึ่งเนาะที่ค่อนข้างจะโปรสายนี้อยู่เหมือนกันพี่น้ำตาลเมื่อวานก็คือแบบสายนั้นสายนี้ใดๆคือ
่
nursing ก็มาแบบแตกแขนงมาเยอะยิ่งมีมหาวิทยาลัยดังด้านแพทย์ไหมคะหมอที่อังกฤษเรียนกี่ปีเรียนจบแล้วทำงานที่อังกฤษเลยได้ไหมหรือกลับมาทำงานที่ไทยได้หรือเปล่าในแง่ของเรียนแพทย์
อ่า
มีหลายมหาลัยครับที่เปิดสอนแพทย์แล้วก็เรียนกี่ปี ถ้าในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ประมาณ5-6 ปี แต่ก่อนหน้าที่จะเข้ามหาวิทยาลัยได้อะ เราต้องเรียน
A level
หลักสูตรที่เรียกว่า A level ก่อน2 ปี ดังนั้นเนี่ยถ้ารวมๆกันแล้วก็2บวก5ก็ประมาณ7 ปี
ถึง8 ปีอ่ะ
7-8 ปีเป็นอย่างต่ำ นะครับ จบแล้วทำได้อยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เราเรียนแพทย์อยู่เนี่ยยังไงเราต้องแบบไปฝึกในคลินิกอยู่แล้วแล้วเราก็ต้องฝึกให้เป็นแบบ
2 ปี
GP ด้วย นะครับแล้วก็
GP อา
ใช่ General Practitioner
ค่ะ
อืม แล้วเราก็ พอเรียนจบปุ๊บคือเราก็ยังมีทางเลือกว่าเราจะต่อแบบว่าเป็น surgery หรือเปล่าเป็นหมอผ่าตัดไหม
เฉพาะทาง
เฉพาะทางอ่ะเออจะเป็นด้านผิวหนังก็ได้จะเป็นด้านนู้นด้านนี้ก็ได้หมดเลย
ใช่ มีหลายอย่าง
แล้วก็ทำงานต่อที่นู่นได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจะกลับมาที่ไทยเนี่ย แต่ละประเทศมันก็จะมีใบแบบเหมือนกับใบประกอบโรคศิลป์อะไรประมาณนี้ครับเราก็ต้องไปสอบก่อนเพื่อที่จะกลับมาเป็นหมอที่ไทย
ประกอบ
สรุปก็คือถ้าเรียนที่อังกฤษจบที่อังกฤษก็ทำงานที่อังกฤษได้
ค่ะ
และทำงานที่ไทยได้กลับมาสอบใบประกอบ
ค่ะ
ใช่
ภาษาตอนปตรีไปต่ออะไรได้บ้างคะ
อันดับแรกนะ พวกที่เป็นคำนวณหนักๆเนี่ยไม่น่าจะได้เลยอย่างเช่นวิศวะอย่างเงี้ยไม่ได้ชัวร์หรือว่าแบบวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือว่าแบบ architecture ที่มันเป็นสายวิชาชีพอะจะยากละแต่ว่าถ้าเรียนแนวนี้มาสามารถไปต่อพวกบริหารธุรกิจได้
อือฮึ
เรียนพวกแบบ marketing ได้เรียนพวก แนวแนวรัฐศาสตร์ก็สามารถทำได้เหมือนกันการที่เราจะไปเรียนปอตรีเราต้องเรียนคอร์สปรับพื้นฐานก่อนเรียกว่า
tie-in
foundation ซึ่งตัว foundation เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเรียน คอร์สเรียนวิชาของคณะนั้นๆที่เราสนใจไปด้วยอะไรประมาณนี้ถ้าเรียนไปปุ๊บแล้วเกิดแบบไม่ชอบณตอนนี้เลยนะตั้งแต่ตอน
วิชาการ
foundation เลย คุณยังมีโอกาสในการเรียนเป็นแบบ foundation ในปีถัดไปได้อยู่ หรือว่าอาจจะเรียนเป็นแบบอีกระดับหนึ่งคือ international year one ก็อาจจะเปลี่ยนสาขาไปได้อะไรประมาณนี้
หรือว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเรียนเทอมแรกเรียนอยู่ในเทอมแรกค่ะยังไม่จบเทอมแรก
อืม อืม
ถ้าสาขาที่ย้ายไปเนี่ยใกล้เคียงกันสมมุติว่าอยู่ใน pathway ที่เป็น business เหมือนกันแต่ว่าอะสมมุติมันจะเป็น
อ่ะ อืม
business and law น้องอยากเรียน
สมมติเรียนอยากเรียน econ ตอนแรก
ใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็น
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น
แบบ criminology ก็ได้เพราะว่ามันจะเป็น business and law อยู่
อืม
อันเนี้ยเทอมที่สองน้องยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้ทันอยู่ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าแต่ปีสี่แล้วไม่ชอบ
อืม
โอ้
โอ้ย
ก็
จะจบแล้วนะ
อันนั้นแนะนำให้เรียนให้จบก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวปอโท
ไม่เสียดาย
แล้วเรา
ค่อย
นะ
เออ
มานั่งคุยกับ GoUni ต่ออะไรอย่างนี้
คือถ้า
อืม
ถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วเพิ่งตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่ไม่เป็นไรเราลองเรียนให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกับ GoUni ดูนะคะ
อีกนิดเดียวเอง
ลองดูลอง
ต่อปอโท มีหลักสูตรด้าน Linguistics อื่นๆใน Master Degree ที่อังกฤษแนะนำไหมครับด้านหลักสูตรด้านภาษาเมื่อกี้เหมือนเราอาจจะมี mention กันบ้างแล้วเนาะ
ใช่ใช่
เรื่องของ Phonetic เอยใดเอยวรรณกรรม
เดี๋ยวต้อง
มีนักเรียนเราไปเรียนอะไรอีกบ้างไหมคะที่น่าสนใจ
TESOL การสอนภาษา
อืม
ซึ่งบางที่ก็ขอประสบการณ์ในการสอนมาก่อน บางที่อาจจะไม่จำเป็น คือแบบไม่ต้องแบบว่าเป็นทางการมากนักอะคือเป็นติวเตอร์เฉยๆก็สามารถไปเรียนได้อะไรประมาณนี้เออ
อื
มันแล้วแต่ต้องดูโปรไฟล์น้องก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ม
เรียนอะไรมาเคยสอนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะแนะนำได้
คำถามจากคุณกรกฎนะคะ มีเกี่ยวกับ Air Transportation Management ไหมคะ
มีเหมือนกันครับ
มีค่ะมี Canfield
มีครับติดต่อเข้ามาเลยครับเดี๋ยวตอบให้
มีที่ไหนแนะนำบ้างคะ
อืม แอร์
Canfield
Canfield จะเป็นลักษณะที่มันเป็น Air Aerospace ใช่
เป็น engineering นะคะ เป็น Air
Air
เออ
Transportation
Transportation ที่ City U น่าจะมีแต่เดี๋ยวพี่ต้องเช็คก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
MSc
เป็น full time หรือว่า part time เพราะว่านักเรียนต่างชาติเนี่ยเรียนเป็น part time ไม่ได้เราต้องลง full time
ค่ะ เนาะ
อืม
ก็จะมีแบบ CAS มี
มีที่ Coventry
City แบบพาร์ตไทม์
มี
เออค่ะ
ครับ Coventry มี
นะ
Air Transport อยู่ครับ
มหาวิทยาลัยที่อังกฤษต่างกับไทยยังไงคะ ต่างกันตรงที่เราเถียงกับครูได้ค่ะ <laughs> พูดได้ไหมพี่จี้
ใช่
การ
<chuckles>
ที่เราเถียงกับครูได้เหรอคะ เกี่ยวไหม
แล้วก็ case study ด้วยเราอย่างที่พี่พีทบอกว่า <chuckles> เถียงมันไม่ใช่เฉพาะเถียงกับอาจารย์ไงคะมันเถียงกันเองด้วย <chuckles>
เขาเรียกว่าถกเถียงมากกว่า
อ่ เพื่อสร้าง
อา
แบบ brainstorming นะ
เพื่อได้อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา
Discussion เราสามารถ discussion กับคุณครูได้อะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วก็ที่อังกฤษค่อนข้างเป็น self study เป็นหลักคือเราจะต้องขวนขวาย
อา
อืม
เอาเองมากๆอ่านหนังสือเยอะๆไม่เหมือนที่ไทยซึ่ง ตอนเรียนที่ไทยก็อ่านหนังสือก่อนสอบประมาณ2 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยถ้าทำกับที่อังกฤษก็คือตกค่ะ
คือพี่ว่าครูที่นู่นหรืออาจารย์ที่นู่นเขาจะไม่คิดว่าตัวเองถูกหรือว่าผิด อืม
อา
คือเหมือนกับว่าคุณต้องมีเหตุผลมา support อ่ะเออแล้วก็มานั่งคุยกันอืมมันไม่ได้แบบชี้ชัดไปเลยว่าทำแบบนี้ผิดนะทำ
อืม
ใช่
แบบนี้ถูกนะมันไม่ใช่อืม
อืม
คือถ้าคำตอบมันอาจจะ overall แล้วมันถูกต้องคือเขาไม่ค่อยสนใจว่าวิธีมันมาจากไหนเขาสนใจที่คำตอบด้วย
อืม อืม
เขาค่อนข้างเปิดกว้าง
อืม
อืม
อา เออๆๆอันนี้พีทเห็นด้วยนะเพราะพีทรู้สึกว่าแล้วคือพีทรู้สึกว่า อาจารย์เขา position ตัวเองว่าเป็นเหมือน instructor เนาะเป็นคนที่มาแชร์มาให้ข้อมูลเราในขณะที่ผู้เรียนก็คือสงสัยมีคำถามอะไรก็จะถามได้คุยได้ discuss ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าไม่พอใจในการสอนหรืออะไรเงี้ยก็ peer review ยับๆได้
อาใช่
peer ยับมากคือของพีทมีอาจารย์บางคนเหมือนกันที่ก็แบบเหนื่อยๆเป็นแนวเน
<chuckles> เหิมือนกันเลยอะ <chuckles>
บๆแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮเพื่อนในห้องก็คือ peer ยับ peer review ก็คือรีวิวอาจารย์ยับมากแล้วอาจารย์ก็ไปแบบ adjust ไปปรับอะไรอย่างเงี้ย dean ก็ต้องเรียกไปคุยต่างๆคือพีทมองว่าเขาไม่ค่อย
อืม
position อาจารย์ว่าเป็น sacred อะแบบไม่ได้แบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นคือเหมือนก็คือเราอยู่ใน level เดียวกันที่เรามา discuss กันอะไรอย่างเงี้ย